พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ผมนายสินชัยพรหมพุก ตอนนี้เป็น ตำแหน่งผู้นำอชดีเด่น เป็น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังลึก เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังลึก เป็นนักปราชญ์ของตำบลวังลึก และก็เป็นประธานสิ่งแวดล้อม ระดับจังหวัด แล้วก็เป็น ผู้นำ ศูนย์เรียนรู้ ส่งเสริมอาชีพของตำบลวังลึก ที่ผมได้มาเริ่มทำ เป็นศูนย์เรียนรู้ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และก็ มีศูนย์เรียนรู้ในด้านบริหารจัดการขยะมูลฝอย อของ หมู่ในหมู่บ้านครับ ตอนนี้ผมเองผมก็ได้ทำอาชีพเกี่ยวกับ หนึ่งการเพาะเลี้ยงเห็ด สองการทำไส้เดือน สาม เรื่องกบนะครับเลี้ยงกบ สี่ได้ มีความมุ่งมั่น และสร้างความคงทนด้านอาหาร ต่างๆผมดีใจมากๆที่ให้ความรู้ และก็ สอนในการที่กระทำให้เป็นประโยชน์แก่คนที่เข้ามาดู เข้ามาดูนี้ผมไม่ได้ คิดว่าจะต้องเก็บเงินเก็บทองผมคิดว่าให้เป็น การที่ว่า ช่วยเหลือ ให้กับชุมชนและคนต่างๆที่เขามาดูเขาจะได้ เก็บนำเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติ เพื่อเขาจะได้ประสบความสำเร็จอย่างผม แนวทางตามพ่อหลวงของเราเป็นเศรษฐกิจพอเพียง คือจะได้ลด รายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ผมอยากให้ชุมชนเจริญ มีกิน ถ้าเขาทำแบบนี้ได้ทุกอย่างจะจะมีมีสตังค์ใช้ เราคิดถึงว่าตอนนี้โควิดมันระบาดเนี่ย ถ้าเราออกไปไหนไม่ได้เรามีของกินอยู่ตลอด คือสร้างความคงทนด้านอาหารให้กับชุมชน เนี่ย อันนี้ผมว่ามันดี
มันทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน